เจอกันนะครับ ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะฮะ ตอนนี้อาจจะดึกนิดนึงนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็ นักเทรดอย่างนี้นะครับ ก็จะนอนดึกนิดนึงนะฮะไม่ดึกนะนิดนึงฮะดึกเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็ ตีเป็นวันที่หนึ่งเนาะตีเป็นวันที่หนึ่งแล้วนะครับ เอ่อในส่วนของคู่ทองนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ผม test ระบบไว้นะครับ test ระบบไว้นะครับ เห็นตรงช่องตัว breakout สีชมพูนี้ไหมครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือประมาณเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ที่ผม test ไว้ แล้วเขาพยายามที่จะมา breakout ตรงนี้ไม่อยู่นะฮะทะลุลงมาจุดที่สอง นะครับ คือทะลุหมดเลยตัว support support หนึ่ง support สอง support สามทะลุหมดเลยฮะทะลุมาจนถึงประมาณสองเจ็ดสี่หกนะครับ และไอตัวสองเจ็ดสี่หกมันก็จะมีบล็อกเห็นไหมฮะบล็อกสีเขียวๆตรงนี้ครับยาวๆตรงนี้ครับ ตรงนี้ตัว breakout สำคัญเลยนะฮะ แล้วก็ มาบล็อกที่สามก็คือตัวที่เป็น breakout อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัว demand zone นะครับ เป็นโซนที่แบบ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ เพราะว่ามันมันเป็นโซนเดิมของเขานะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ time frame สามสิบ นาทีนะครับ เป็นโซนเดิมของเขานะฮะ กรณีแบบนี้นะฮะ กรณีแบบนี้นะครับ มันก็จะมา test ผมเช็คไว้นะฮะ อยู่ที่ประมาณสองเจ็ด ประมาณสองเจ็ดสองเก้าหรือสามสิบประมาณนี้ที่ผมเซตไว้นะฮะ แล้วมันก็ตรงอย่างที่ผมเซตไว้จริงๆนะครับ ก็คือรายละเอียดตรงนี้นะฮะรายละเอียดตรงเนี้ยนะครับ indicator ตัวเนี้ยเป็น มีสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน ผมจะพูดประจำว่าตัวนี้ win rate ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่เราต้องรอครับ ต้องรอให้ได้ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูฮะ ที่เขาขึ้นไปเนาะขึ้นไป ขอจุดนี้แล้วกัน ตีประมาณ หกพัน จุดนะครับ หกพัน จุดนะ นะครับ หกพัน จุด แล้วทีนี้ หกพัน จุดแล้ว นะครับ ลงมากี่พันจุดครับ เรามาดูซิลงมากี่พันจุด ลงมาประมาณ ห้าพันแปดร้อย บวกลบประมาณ สองร้อย นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะทำกำไรนะครับ ได้ทั้งไปทั้งกลับ แต่เหตุผลก็คือต้องรอให้เป็นครับ เย็นให้พอรอให้เป็นฮะ จาก indicator ชุดนี้ครับ ผมมั่นใจมากในการทำกำไร แล้ววันนี้นะครับ ผมทำกำไรไปทั้งหมดเนี่ย ทำกำไรไปทั้งหมดนะครับ ถามว่าช่วงนี้ ได้ติดไหม จริงๆ ช่วงนี้นะฮะ มันจะมีพอร์ตหนึ่งที่ ผมเทรดยาวๆนะครับ ผมเทรดเป็นพอร์ตรายปีนะครับ เนี่ยครับก็ เข้าตั้งแต่ตรงนี้ฮะโดนลากจากตรงนี้เลยนะเอาตรงๆเลยโดนลากมาประมาณ หกพัน จุด แต่พอร์ตทำไมมันทนได้เพราะผม เอ็ม เอ็ม ตั้งแต่แรกนะครับ เอ็ม เอ็ม ตั้งแต่แรกแล้วทีเนี้ย มันอยู่ขา sell ถูกต้องไหมครับ มันอยู่ขา sell โดนลากขึ้นไป แล้วทีนี้ผมก็เลย sell ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลย นะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า สูงสุด ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดแปด นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ไม่ใช่ แปดสิบ นะ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไล่ลงมาเรื่อย ไล่ลงมาเรื่อย จนเก็บกำไรนะฮะ ทั้งหมดจากจุดนี้ลงมาได้ประมาณเกือบสามร้อยดอลลาร์ ตัวนี้นะ อันนี้เราเห็นไหมฮะ มันจะ มันจะ ตัวนี้จะเป็นที่ผมตั้ง ในส่วนของเกี่ยวกับตัว order buy ไว้นะครับ นะครับ ก็คือตัว buy limit ไว้ ตัวนี้เกี่ยวนะครับ ตัวนี้เกี่ยวขึ้นไปนะครับ แล้ว ข้อดีของเขาครับ ก็คือจะมีตัว channel เป็นตัวบอกนะฮะ เนี่ยเป็นเทรนขาลงเต็มตัวนะครับ เต็มตัวเลยนะฮะ แต่ ก็ยังนะครับ เทรนใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ channel ก็ยังแค่ย่อลงมาแค่นั้นเองฮะ เห็นไหมฮะ แค่ย่อลงมานะครับ แค่ย่อลงมา แล้วก็รายละเอียดต่างๆครับ เนี่ยเขาจะลงมาปิดนะฮะ ตรงเนี้ยต้องยอมรับว่าตรงเนี้ยอีกพอร์ตหนึ่งที่แบบยาวๆโดนลากขึ้นไปแล้วจะลงมาปิดปิดตรงนี้ก็จะเคลียร์ออก จริงๆเคลียร์ได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วฮะ ผมก็เลยปล่อยไว้ นะครับ แล้วรายละเอียดต่างๆนะครับ ในเรื่องของการเทรดนะฮะ ในเรื่องของการเทรด พยายามนะครับ พยายามหาข้อมูลนะครับ ให้ชัดเจน แล้วก็พยายามเย็นให้พอรอให้เป็นนะครับ indicator เนี่ยมันไม่ต้องไปใจร้อนกับเขาฮะเขามีสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับ ผมเทรดแบบใจเย็นมากเลยนะ ผมเทรด indicator ตัวนี้คือไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ แต่อันดับแรกเราต้อง เอ็ม เอ็ม มันนี่มีไว้และมีวินัยค่อนข้างสูงนะครับ โอเคนะครับ เป้าหมายชัดเจนนะครับ ตรงทะลุแนวรับทั้งสามช่องเลย แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือเป็นบวกนะครับ ผลลัพธ์ก็คือเป็นบวก นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ก็เทรดด้วยความระมัดระวังมีกำไรเต็มกระเป๋าทุกๆท่านครับ ช่วยติดตามนะครับ กด กระดิ่งนะฮะ กดติดตามกด subscribe นะครับ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนไปกรณีที่มีคลิปใหม่ๆเนาะนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ